สวัสดีครับ สวัสดีทุกผู้ทุกคนครับ พบพ้อกับผมคือเก่าครับ กับช่องชีวิตคนเดินทางนะครับเนาะ วันนี้เดินทางกลับบ้านต่างจังหวัด ระยะทางกะ หกร้อยเจ็ดร้อยโลนี่แหละครับ เป็นเวลาหกโมงห้าสิบห้านาทีนะครับเนาะ วันนี้วันที่ เก้าเดือนสี่หกห้า กลับบ้านสกลนคร ผู้ใดพร้อมแล้วก็เดินทางไปพร้อมกันเลยเนาะครับเนาะ ไปเบิ่งบรรยากาศ ข้างหน้าเนาะครับเนาะ เออพร้อมแล้วก็ลุยกันเลยครับ นี่นะครับเอ้ยชีวิตคนหาเช้ากินค่ำชีวิตคนแรงงาน มนุษย์เงินเดือน ประเทศการเทื่อก็อยากกลับบ้านเทื่อ เงินบ่มีก็อยากกลับเงินมีก็อยากกลับ เป็นจังไดล่ะผู้เฒ่าอยู่บ้าน มีโอกาสหยุดก็เฮาก็ต้องกลับ ปีหนึ่งเทื่อสองเทื่อ นี่นะครับบรรยากาศเศร้าๆเนาะ มันก็สิเป็นจังซี่ละ เดี๋ยวจัง ฮอดใจฮอดใจเดี๋ยวผมก็สิลงคลิป ไปเรื่อยๆนะครับเนาะว่าช่วงนี้เวลานี้ฮอดใจฮอดใจ รถหลายบ่ คนข้างหลังก็ ขับที่หลังก็สิได้รู้ว่าเออรถติดบ่ติด มันเป็นจังใด ทางเดินไปเดินมา ผู้ใดเดินทางก็ขอให้โชคดีไปรอดปลอดภัยเด้อครับเด้อ ครับนี่คือถนน สายพนัสแปดริ้วฉะเชิงเทรานะครับนะ ก็อีกยี่สิบ ยี่สิบสองกิโลฮอด ถึงแปดริ้วหรือฉะเชิงเทรา เดินทางออกมาจาก ตัวเมืองชลบุรีก็หกโมง หกโมงแวะนั่นแวะนี่ ตรวจโควิดเรียบร้อยก็ออกมา เดินทางคนเดียวคือเก่าครับ ชีวิต คนเดินทางก็ต้องเดินทาง เดินทางไปไสแน่ก็บ่รู้แต่ละมื้อแต่ละเว็น ฝากนำไปเด้อครับเด้อผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ติดตามรับชมได้เลยครับติชมได้เลยครับคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย ถูกใจบ่ถูกใจจังไดก็คอมเมนต์มาได้ครับ กับช่องชีวิตคนเดินทางเนาะครับเนาะ ช่วงนี้ผมอาจสิบ่มีเวลาทำคลิป ยากหลายอย่างครับ ก็รู้ๆกันอยู่เนาะช่วงนี้ก็โรค ภัยมันหลาย ไปไสมาไสก็ลำบากครับ อ่าได้จังจังได้จังได้ก็ เบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับเนาะ มาแล้วครับสิฮอดแปดริ้วแล้ว อีกบ่จักโลก็ถึงแปดริ้วแล้วล่ะครับ มีห้าหกโลนี่ล่ะครับประมาณนี้ละประมาณห้าหกกิโลก็ฮอดแปดริ้วแล้ว ขับรถบ่เร็วหรอกครับเจ็ดสิบแปดสิบ ผมบ่ได้เฝ้าไปเรื่อยๆ เมื่อยก็จอดเซา พอจะถึงกับเวลาครับประมาณทุ่มหนึ่งสองทุ่มประมาณถึงบ้านก็ได้ ขับรถแบบผมไป ตามสเต็ป นี่ครับเบิ่งบรรยากาศทางขวามือนี่คือค่ายทหาร ค่ายทหารแปดริ้ว หม้อหยังบุนี่ผมก็จำบ่ได้ เลี้ยวขวาครับผมจะเลี้ยวขวา ไปพนมสารคาม ขึ้นบุละเขาปักบุละครับกวินเขาปัก หลุดบ่บ่น่าจะหลุดเนาะไฟนี่ ยังบ่กระดิกเลย อ่าหลุดครับหลุดหลุดหลุด ตรงไปก็เข้าไป ตัวเมืองแปดริ้วเนาะครับเนาะ วัดหลวงพ่อโสธร ตรงไป ตรงไป พนมถ้าเลี้ยวขวาก็เข้าเทียบมินบุรี แดดส่องครับแดดส่อง เบิ่งบรรยากาศแดดยามมื้อเช้าเนาะ สู้กันไปพ่อแม่พี่น้องเลยเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ นี่แหละครับแดดยามมื้อเช้ามันก็สิเป็นจังซี่ล่ะครับย้อนสอนกันมาหยังอีก โอ้ยเนาะชีวิตเนาะ สิกลับรถก็สิย้อนสอนมาหยัง แยกบางคลา สีเลี้ยวกับไฟเลี้ยวกับบ่เปิดเนาะพ่อใหญ่ กันเลยเจ้าอะ แบบนี้ก็ข้างหลังเขาก็ โอ้เนาะชีวิตจอดรถ ขวางทางหมู่เขาอีก บ่ไปซ้ำนะจอดข้าไว้อยู่นั่นน่ะ สงสัยหลับ การหนักก็แอบแอบแน่เจ้านายเอ้ย นะครับเบิ่งบรรยากาศชมไปเรื่อยๆนะ บรรยากาศยามมื้อเช้า นี่นะครับบรรยากาศที่เขาพนมสารคามมันก็สิ ป่าไม้ก็สิเขียวแน่จักหน่อยข้างทาง แดดก็ว่าส่องตาแล้ว เดินทางมากก็ประมาณชั่วโมง ชั่วโมงหน่อยๆจากชลบุรีมานี่ ก็ยังไม่ได้บอกทางบ้านว่าสิกลับหรือบ่กลับ เวลาไปฮอดบ้านพุ่นละกะสิไปเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์สินะ ของฟงของฝากก็บ่ได้ซื้อดอก บ่อยากจอดมัน คือว่าแหละ มาผู้ใดเข้ามาเบิ่งกับฟังเป็นหมู่เดินทางไปนำกันครับ นี่คือแยกพนมสารคามครับ แยกพนมสารคามติดที่นี่ก็ติดฟ้าไฟแดง เฮ็ดทางไหมเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาอยู่ เดี๋ยวรอเบิ่งพุ่นล่ะบัดแยกกบิน ขึ้นเขา จังสิรู้เนาะว่ารถมันหลายบ่หลาย นี่นะครับออกมาจากพนมแล้วนี่รถแยกพนมแล้ว ไอ้ที่เห็นแลนคูขนานเขาที่ไปปราจีนมาได้ครับ แต่ผมบ่ไปผมไปเขาหินซ้อน กบินบุรี เขาปัก โคราช เมืองพ้นบ้านไผ่บอระบือละ ไปเส้นนี้ล่ะรถคือสิบ่ทันติดดอก นี่เฮ็ดแล้วมันก็น่าขี่โอ้ถนนหนทางก็ได้ ครับตอนนี้ก็สิถึงเขาหินซ้อนแล้วเนาะ ที่เขาว่าเขาหินซ้อนหินซ้อน ก็อยู่หม่องนี้แหละครับ ถนนหนทางก็เฮ็ดเออ ก็โอเค ใช้ได้ถือว่า น่าใช้น่าใช้ เทศกาลก็ติดคือเก่านะครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่ว่าเทศกาลปีใดดอก เนี่ยครับข้างหน้านี่ครับคือเขาหินซ้อน เทศบาลเขาหินซ้อน ยังโล่งอยู่ช่วงนี้ครับยังโล่งอยู่ รถกับประทันหลายอยู่เนาะ รอเบิงรอเบิงรอเบิง ขึ้นเขากับบินบุรีหมดละ เบิงบรรยากาศไปครับ มาเบิ่งดูครับมันติดอีหยังเนี่ยนี่ยังบ่ทันฮอดไสอยู่ โอ้ยเนาะ เพิ่งจะหลุดเขาหินซ้อนมาแป๊บเดียว รถขึ้นหลายเนี่ย เปิดเลนสามแล้ว นี่แหละครับนิสัยคนไทย เพราะว่าผู้ใด เออ เอาแล้วครับ ตำด่ากันแล้ว เขาก็จอดอยู่เลนขวาสุดเป็นอ้างพากันติดนอนสู่เนาะ นี่แหละครับเอ้ยรถติดแล้วยังว่าฮอดใสเลย ติดแยกเลยนี่แยกศรีมหาโพธิ์บ่ สงสัยสิเป็นเช่นนั้นแหละ น่าสิเป็นแบบนั้นแหละครับ ไฟแดงข้างหน้า แยกรถชนะอ๋อแยกแยกเขาโรงงานโอ้ยเนาะ ก็ผิดก็ผิดถึงว่าแยกศรีมหาโพธิ์ที่ไหนแยกเขาโรงงาน รถมันก็เลยติดไฟแดง โอ้ตายแบบนี้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับช่วงนี้ ก็สิพ่อสำนีก่อนเนาะครับเนาะอันนี้นะมันก็สิยาวไป เดี๋ยวจะมีภาคสองต่อไปครับการเดินทางฮอดสายอาจจะมีภาคสาม อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สามเป็นสี่เนาะครับเนาะ เดี๋ยวคำว่าเบิ่งกับฝากเลยนะครับเดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์แชร์เข้าไปครับ แชร์เข้าไปฮอดดาวอังคารเลยครับให้มันปังๆเลยคลิปนี้ ว่ารถวันที่เก้านี่ก็ติดแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง ผู้ใดมาที่สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามนี่ก็สิหนักแน่จักหน่อยเยอะ เป็นกำลังใจให้ทุกผู้ทุกคนครับสู้ๆกันต่อไป นี่ครับสำหรับคลิปนี้ครับขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อติดตามชม สวัสดีครับบ๊ายบายครับ